เจ็ด จูรันตรทุกะหนึ่งเหตุทุกะ ยี่สิบสาม อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เห็นได้ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อเหตุปัจจัยมีสามวาระ อารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีสามวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่กระทบได้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่กระทบไม่ได้ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระ อธิปติปัจจัยมีเก้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยมีหกวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นรูปซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีสามวาระ อธิปติปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยมีหกวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นโลกิยะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นโลกุตระซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่จิตบางดวงรู้ได้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่มิใช่ไม่ใช่จิตบางดวงรู้ได้ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละเก้าวาระ สิบสี่อาสวะโคจฉกะ หนึ่งเหตุทุกะ ยี่สิบสี่ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่สัมปยุตด้วยอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่วิปยุตจากอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอาสวะและมิใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะและมิใช่ไม่เป็นอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอาสวะและไม่วิปยุตจากอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละห้าวาระ ไม่มีวิบาก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่วิปยุตจากอาสวะและ มิใช่ไม่เป็นอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากอาสวะและไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากอาสวะและมิใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ยี่สิบสัญโยชนะทุกะเป็นต้นหนึ่งเหตุทุกะ ยี่สิบห้า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นสังโยชน์ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ ยี่สิบหก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นคันถะซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ยี่สิบเจ็ด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นโอคะซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นโยคะซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ยี่สิบแปด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นนิวรณ์ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ ยี่สิบเก้า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นปรามาสซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ห้าสิบห้า มหันตรทุกะ หนึ่งเหตุทุกะ สามสิบ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่รับรู้อารมณ์ได้ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีสามวาระ อธิปติปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยมีหกวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีเก้าวาระ สามสิบเอ็ด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเจตสิกซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีห้าวาระ อาเสวนปัจจัยมีห้าวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่สัมปยุตด้วยจิตซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่พระคนกับจิตซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีสามวาระ อธิปติปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยมีหกวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีจิตเป็นสมุฏฐานซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีเก้าวาระ อธิปติปัจจัยมีห้าวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีห้าวาระ อาเสวนปัจจัยมีห้าวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ สามสิบสอง อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เกิดพร้อมกับจิตซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นไปตามจิตซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่พระคนกับจิตและมีจิตเป็นสมุฏฐานซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่พระคนกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเกิดพร้อมกับจิตซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่พระคนกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเป็นไปตามจิตซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระปุเรชาตปัจจัยมีห้าวาระ อาเสวนปัจจัยมีห้าวาระ อวิคตปัจจัยมีเก้าวาระ สามสิบสาม อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นภายในซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นภายนอกซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีห้าวาระ อธิปติปัจจัยมีห้าวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสามวาระ อธิปติปัจจัยมีสามวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีห้าวาระ สามสิบสี่ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่กรรมมันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่กรรมมันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ อธิปติปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ หกสิบเก้าอุปาทานทุกะเป็นต้นหนึ่งเหตุทุกะ สามสิบห้า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทานซึ่งไม่เป็นเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ สามสิบหก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นกิเลสซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นกิเลสซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีเก้าวาระ แปดสิบสามปิติทุกะหนึ่งเหตุทุกะ สามสิบเจ็ด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ สามสิบแปด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิตกซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีวิตกซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิจารซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีวิจารซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีปีติซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีปีติซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยปีติซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยปีติซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยสุขซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยสุขซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยอุเบกขาซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยอุเบกขาซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระปุเรชาตปัจจัยมีหกวาระ อาเสวนปัจจัยมีหกวาระ อวิกตปัจจัยมีเก้าวาระ สามสิบเก้า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นกามาวจรซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นกามาวจรซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจรซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นรูปาวจรซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีเก้าวาระ อารามณปัจจัยมีสี่วาระ อธิปติปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยมีหกวาระ ปุเรชาตปัจจัยมีสองวาระ อาเสวนปัจจัยมีสองวาระ อวิคตปัจจัยมีเก้าวาระ สี่สิบ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจรซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นอรูปาวจรซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ อวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ อวิคตปัจจัยมีห้าวาระ สี่สิบเอ็ด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลแน่นอนซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลแน่นอนซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าซึ่งไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ สี่สิบสอง สภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้และที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้และที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ในวงเล็บทุกปัจจัยพึงขยายให้พิจารณา สี่สิบสาม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสองวาระ ในวงเล็บทุกปัจจัยพึงขยายให้พิจารณา หนึ่งร้อยสรณทุกะ สองสเหตุกะทุกะเป็นต้น สี่สิบสี่ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่สัมปยุตด้วยเหตุ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสามวาระอารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระ อธิปติปัจจัยมีหนึ่งวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีสามวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่วิปยุตจากเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสองวาระ สี่สิบห้า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุและมิใช่ไม่มีเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีเหตุและมิใช่ไม่เป็นเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุและไม่วิปยุตจากเหตุ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่วิปยุตจากเหตุและมิใช่ไม่เป็นเหตุในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสองวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุและไม่ไม่ใช่มีเหตุ ย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุและไม่ใช่ไม่มีเหตุในวงเล็บย่อเหตุปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสองวาระ หนึ่งร้อยสรณทุกะ เจ็ดจูรันตรทุกะ สี่สิบหก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่เห็นได้ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่กระทบได้ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่กระทบไม่ได้ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นรูปในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสองวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นรูป ในวงเล็บย่อเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นโลกิยะ ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นโลกุตระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่จิตบางดวงรู้ได้ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่จิตบางดวงรู้ได้ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ หนึ่งร้อยสรณทุกะ สิบสี่ อาสวะโคจจกะ สี่สิบเจ็ด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นอาสวะ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นอาสวะ ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระไม่มีวิบาก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่เป็นอารมณ์ของอาสวะในวงเล็บย่อ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ในวงเล็บย่อเหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่สัมปยุตด้วยอาสวะ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสามวาระอารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสามวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่วิปยุตจากอาสวะ ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระไม่มีวิบาก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นอาสวะและมิใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ และไม่ใช่ไม่เป็นอาสวะในวงเล็บย่อ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระไม่มีวิบาก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นอาสวะและไม่วิปยุตจากอาสวะ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่วิปยุตจากอาสวะและมิใช่ไม่เป็นอาสวะ ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระไม่มีวิบาก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่วิปยุตจากอาสวะและไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่วิปยุตจากอาสวะและมิใช่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสามวาระอารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีสามวาระ หนึ่งร้อยสรณทุกะ ยี่สิบสัญโยชนะทุกะเป็นต้น สี่สิบแปด อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นสังโยชน์ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ สี่สิบเก้า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นคันธะ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นโอคะ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นโยคะ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ ซึ่งไม่เป็นนิวรณ์ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นปรามาส ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ห้าวาระ ห้าวาระ ห้าวาระ